ก็มาสวัสดีเพื่อนๆ FC นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ก็จะลงทั้งสองตัวบนสองตัวล่างในคลิปเดียวกันเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นคำเตือนของทางช่องนะคะแอดก็จะเขียนเนาะไม่ได้เขียนไว้นะ มาเขียนวันนี้ก็จะนานนิดนึง คือมาเขียนในคลิปเลยนะคะ ก็1กคนะคะ กรกฎาคม 66 สองตัว ล่างชุดเต็มสูตรก่อนเนอะเพราะว่าแอดก็ยังไม่ได้ดูตัวเด่นตัวอะไรก็จะมาจับงวดที่แล้วจับเป็นเข้าตัวรองนะคะ เพื่อนๆก็ไปหาดูเอาเนาะเพราะแอดก็ไม่ได้เอาสถิติเก่ามาโชว์แล้วไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหน อันนี้แอดก็จะชุดเต็มก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาตัดสรุปให้ก่อนหวยออกนะคะ2 วัน แอดก็จะมี 14 34 94 24 02 12 15 06 16 29 28 36 56 58อันนี้ยังไม่ได้ปักหลักสิบหน่วยนะคะ58 25เพื่อนๆก็ต้องซื้อกลับอยู่แล้วเนาะหวย หาหลักสิบหลักหน่วยมาตัดกันเองก็ได้นะคะ96 98 96 98 26 ก็ 64 67 59แหมพอเราจะมาคุยกับเสียงไม่ค่อยจะดีซะแล้ว18เสียงแหบเสียงแห้งไป 27และ 54นะคะ เดี๋ยวนะคะแอดเช็คก่อน 14 34 94 24 20 12 15 06 16 29 28 36 56 58 25 96 98 26 64 67 59 18 27 25โอเค ก็ 10 20 24ชุดนะคะ ชุดเต็มนะ เพื่อนเดี๋ยวจะมาตัดเด่น <coughs> ตัดรองให้เนาะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนดูไม่ชัดหรืออะไรก็แอดก็จะถ่ายไปลงในเฟซ นี่นะคะชื่อเฟซรวมทรัพย์เป็นสุขเนาะ ทีนี้เราก็จะมา สองตัวบนกันต่อเลยเนาะ เห็นนะคะ สองตัวบนเนอะ สองตัวบนแอดก็ เขียนวันที่ก่อนเนาะ1 กค 66นะคะ <coughs> สองตัว บน เมื่องวดที่แล้วเข้าชุดรองแล้วชุดเด่นเนี่ยแอดก็จะชุดเด่นมั้งแอดก็จำไม่ได้ฝ่ายจะเป็นชุดเด่น ที่แอดสรุปมีชุดเด่นชุดรองชุดกันนะเนาะสองตัวบนเนี่ยงวดที่แล้วเข้าแต่เข้าตัวกลับหมดเลยทั้งตัวล่าง ทั้งสองตัวล่างสองตัวบนเลย สามตัวบนไม่เข้านะคะ ก็มี เดี๋ยวนะคะ กา สองตัวบนของเราก็จะมี 05 25อันนี้คือชุดเต็มสูตรเต็มนะคะยังไม่ได้ตัดอะไรทั้งนั้น 35 96 79 57 06 07 15 58 59 45 47 56 17 27 37 78 67 04 84 49 46 และ 89 นะคะ เพื่อนๆคงเห็นชัดกันเนาะ ก็จะมีทั้งหมดเลย 24 ชุดเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ชุดนะคะ 2 ตัวบน เขียน ก็เพื่อนๆคนไหนดูไม่ชัดหรืออะไรแอดก็จะถ่ายเอาไปลงในเฟซรวมทรัพย์เป็นสุขเนาะ แล้วก่อนหวยออก 2 วันหรือ 3 วันแอดก็จะมาสรุปชุดเด่นชุดรองชุดกันให้เนาะ ก็เพื่อนๆก็ดูไปนะ เป็นแนวทางเนาะ อันนี้แอดก็ใช้เด่นจากแม่นๆเลยนะสี่สำนัก จับเด่น 10 หน่วยบนนะคะ แล้วก็มาจับชุด 2 ตัวให้เนาะ ก็ขอจบคลิป 2 ตัวบน 2 ตัวล่างไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนช่วยกดติดตามกดไลค์ให้แอดด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ